แต่แล้วเธอต้องสติแตกอีกครั้ง เมื่อพบว่าบนผนังห้องน้ำ มีข้อความที่น่าสยดสยอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปป์เล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของคุณจิ๊บ คุณจิ๊บนั้นเป็นพนักงานบัญชี ที่ออฟฟิศใหญ่กลางใจเมือง หน้าที่การงาน และรายได้ของเธอกำลังดี เธอจึงมองหาที่พักที่ดี และใหญ่กว่าอพาร์ตเมนต์ที่เธออยู่ในตอนนี้ จิ๊บใช้เวลาว่างของเธอ เพื่อหาข้อมูลของคอนโด ที่มีทำเลอยู่ใกล้ออฟฟิศของเธอ จิ๊บทั้งหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต และในวันหยุด จิ๊บก็ออกเดินทางเพื่อไปดูห้องต่างๆที่เธอสนใจ แต่ว่าเลือกยังไง ก็ยังไม่ถูกใจเธอสักที ในระหว่างนั้น จิ๊บก็ยังให้ผู้เพื่อนๆของเธอในแผนก ช่วยสอบถามหรือหาคอนโดที่เธอต้องการ จนมีอยู่วันหนึ่ง พี่เพน เพื่อนร่วมงานที่นั่งโต๊ะข้างๆของเธอ ก็ได้เสนอคอนโดหรูกลางใจเมือง ที่มีวิวสวยงาม แต่ว่าราคาถูกมาก ในทำเลแบบนี้ จิ๊บจึงไม่ลังเล หลังเลิกงาน จิ๊บตัดสินใจไปดูคอนโดนั้นทันที พอไปถึง ห้องอยู่ชั้น 25 ซึ่งเป็นวิวที่สวยมาก ห้องก็กว้างพอสมควร ทุกอย่างในห้องผ่านการ built-in เรียบร้อย เฟอร์นิเจอร์ก็ค่อนข้างใหม่ และหรูหรา เหมือนกับว่าไม่มีคนใช้งานเลยด้วยซ้ำ จิ๊บตัดสินใจเซ็นสัญญา และวางมัดจำไว้ครึ่งหนึ่ง และจ่ายอีกครึ่งในวันที่เธอย้ายของเข้ามาอยู่ เวลาผ่านไปจนถึงวันหยุดของจิ๊บ จิ๊บจัดแจงเตรียมของที่จะย้ายไว้อย่างเรียบร้อย พร้อมย้ายเข้าอยู่ในทันที หลังจากจิ๊บย้ายของเสร็จ เธอก็จัดแจงเก็บของทำความสะอาดห้องของเธอ และคิดในใจว่า เธอนั้นช่างโชคดีจริงๆที่ได้ห้องสวยๆในราคาแค่นี้ คนขายคงจะต้องร้อนเงินเป็นแน่ จิ๊บจัดแจงสิ่งของเข้าที่ และทำความสะอาดเสร็จ ในเวลานั้นก็ดึกมากแล้ว เธอจึงอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวจะเข้านอน ในระหว่างที่จิ๊บอาบน้ำสระผมอยู่นั้น ก็มีเสียงเคาะออกมาจากกระเบื้อง ที่ติดอยู่กับฝาผนังห้องน้ำเป็นเสียงเหมือนเคาะประตูอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง ตอนแรกจิ๊บก็หาต้นตอของเสียงไม่ได้ ว่ามาจากที่ไหน เธอรีบอาบน้ำล้างตัวจนเสร็จ และรีบแต่งตัว เพื่อที่จะเฝ้าดูว่ามีใครมาเคาะประตูห้องเธอหรือเปล่า เธอคิดในแง่ดี ว่าอาจจะเป็นเพื่อนบ้านมาทักทาย ที่จิ๊บเข้ามาอยู่ใหม่หรือเปล่า จนจิ๊บนอนดูทีวีไปเรื่อยๆก็ยังไม่มีใครมาเคาะอีก ด้วยความเหนื่อยล้า จิ๊บจึงหลับไปพร้อมกับเสียงทีวี ที่ยังคงเปิดอยู่ เป็นคืนแรกที่จิ๊บได้นอนที่นอนใหม่ แต่จิ๊บลืมเรื่องสวดมนต์ไปอย่างสนิท คืนนั้นจิ๊บฝันว่าเธอกำลังเข้าห้องน้ำ และเห็นว่ามีหญิงสาวท้องโตคนหนึ่ง เดินออกมาจากผนังห้องน้ำ และเดินเข้ามาในห้องนอน จากนั้นก็ล้มตัวนอนบนเตียง สักพักอยู่ๆเธอคนนั้นก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียง และมีเลือดไหลออกมาเต็มขา คล้ายกับหญิงท้องเวลาตกเลือด จิ๊บตกใจมากกับภาพที่เห็น เธอพยายามจะตื่นขึ้นมา แต่ก็ทำไม่ได้ จิ๊บพยายามดิ้นไปดิ้นมา เพื่อให้รู้สึกตัว แต่ความฝันนั้นมันยังไม่จบ หลังจากเธอคนนั้นมีเลือดออกมาอย่างมาก ภาพที่จิ๊บเห็นต่อก็คือ หญิงสาวคนนั้น เธอก็เหมือนกับว่าโดนใครบางคน ดึงลงจากที่นอน และลากไปที่ห้องน้ำ เลือดที่ไหลนองเต็มพื้นไหลไปตามทางเดิน จนไปถึงพื้นห้องน้ำ เธอคนนั้นนั่งเอาหลังพิงชักโครก พร้อมหายใจรวยริน เหมือนจะขาดใจเสียให้ได้ ก่อนที่เธอคนนั้นจะแน่นิ่งไปที่สุด คอของเธอพับลงกับหัวไหล่ ลืมตาเบิกโพลงอยู่อย่างนั้น จิ๊บที่เห็นภาพนั้นทั้งหมด อยากจะสติหลุดเสียตรงนั้นเลย ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที พอเธอตื่นขึ้นมาได้ เธอจึงรีบปิดทีวี และเดินเข้าไปในห้องน้ำ เพื่อจะเข้าไปฉี่ แต่ในหัวตอนนั้น ก็ยังคงนึกถึงเรื่องที่ฝัน ว่าสิ่งที่ฝันนั้น เกี่ยวข้องกับเธออย่างไรกันแน่ ในใจก็พยายามคิดในแง่ดี ว่าเธอคงจะเหนื่อย เลยทำให้ฝันไปต่างๆนานา คงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ หลังจากจิ๊บทำภารกิจในห้องน้ำเสร็จ เธอก็พยายามกลับมานอนที่เตียงต่อ พยายามลืมเรื่องราวทั้งหมด ก่อนที่จิ๊บจะหลับไป จนกระทั่งตอนเช้า ในตอนเช้า จิ๊บตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลียเล็กน้อย เพราะฝันที่ทำให้นอนหลับไม่ค่อยสนิท คงอาจจะแปลกที่ ก็เลยทำให้นอนไม่ค่อยสบาย จากนั้นจิ๊บก็ไปทำงานตามปกติ แต่ไม่ต้องรีบตื่นเช้าเหมือนอย่างเคย เพราะว่าออฟฟิศอยู่ใกล้กับคอนโด แถมเดินทางสะดวก จิ๊บยิ่งคิดก็ยิ่งดีใจ ที่ได้คอนโดตรงนี้มา เธอคิดทุกอย่างในแง่ดีไว้ก่อน เพราะยังไงก็เสียเงินซื้อคอนโดนี้มาแล้ว เธอเดินทางไปทำงานอย่างอารมณ์ดี ทำงานอย่างราบรื่นและมีความสุข ในระหว่างวัน ก็ลืมเรื่องราวที่ฝันเมื่อคืนไปสนิท เธอทำงานปกติทั้งวัน จนถึงเวลาเลิกงาน ก่อนที่จะกลับไปคอนโด จิ๊บก็แวะซื้อกับข้าวไปทาน หลังจากนั้น เธอก็ได้มุ่งตรงกลับไปคอนโดทันทีที่ซื้อของเสร็จ คืนนี้จิ๊บนั่งทานข้าวดูทีวีเพลินๆอย่างสบายใจ หลังจากนั้นก็อาบน้ำเข้านอนตามปกติ จิ๊บหลับไปในไม่ช้าที่หัวตกถึงหมอน คืนนี้เธอก็ฝันอีกว่า หญิงสาวคนเมื่อวาน ได้มายืนที่ข้างเตียง แต่ท้องของเธอนั้น แฟบลงไม่เหมือนในฝันเมื่อวาน เหมือนกับคนที่คลอดลูกไปแล้ว เธอคนนั้นพยายามจะพูดอะไรกับจิ๊บ แต่เสียงที่ออกมา เบาจนจับใจความไม่ได้ ว่าพูดอะไร เธอพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง ให้จิ๊บรู้ แต่เหมือนกับว่าไม่เป็นผลใดๆ จิ๊บพยายามถามเธอคนนั้น ว่าต้องการอะไร เพราะในใจจิ๊บ ก็พอรู้แล้วว่า สิ่งที่ตัวเองคุยด้วย และพบเจอในฝันเป็นวิญญาณ ที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิด เธอคนนั้นพยายามพูด แต่เสียงที่ออกมา ก็ยังคงฟังไม่รู้เรื่อง คล้ายกับคนที่เป็นใบ้ หรือโดนตัดลิ้น แต่แล้วจิ๊บก็ต้องตื่นขึ้นมาในกลางดึกอีกครั้ง เพราะเสียงก๊อกน้ำที่เปิดอยู่ในห้องน้ำ จิ๊บเดินไปดูด้วยความสงสัย เพราะก่อนที่เธอจะนอน เธอสำรวจดีแล้วว่าเธอปิดน้ำจนหมด แต่แล้วเธอต้องสติแตกอีกครั้ง เมื่อพบว่าบนผนังห้องน้ำ มีข้อความที่น่าสยดสยอง ข้อความนั้นเขียนว่า ช่วยฉันด้วย ข้อความนั้นเขียนด้วยสีแดงคล้ายกับเลือด ด้วยความตกใจ จิ๊บจึงรีบล้างออกในทันที และใจที่กล้ากลัวๆอีกครั้ง คืนนี้จิ๊บคงนอนไม่หลับอีกแล้ว เพราะเหตุการณ์ที่เจอนั้น น่ากลัวเกินกว่าเธอจะข่มตานอนอีกได้ ในคืนนั้นเธอจึงนอนเล่นมือถือ เพื่อฆ่าเวลาจนเกือบจะเช้า ผ่านไปสักพัก จิ๊บก็ได้ยินเสียงเคาะอีกแล้ว ใจที่สั่นระรัว จนแทบจะหลุดออกมานั้น ก็ทำให้เธออยู่แทบไม่ไหวอีกต่อไป อยากจะย้ายออกมันเสียเดี๋ยวนี้ ซึ่งครั้งนี้นั้น เสียงชัดมากว่ามาจากห้องน้ำ เป็นเสียงเคาะที่ดังแน่นกว่าเสียงเคาะประตูไม้ เดาได้ว่าคงออกมาจากผนังอย่างแน่นอน จิ๊บดูเวลา ขณะนั้นเป็นเวลา ตี 5พอดี จิ๊บจึงตัดสินใจจะออกไปหาอะไรทาน เพราะไม่อยากอยู่ในห้องแล้ว ยิ่งจิ๊บเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว จะหันไปหาใครช่วยในเวลานี้คงไม่ได้ ในใจของจิ๊บเริ่มไม่อยากกลับห้อง เพราะสิ่งที่เธอเจอ และฝันค่อยๆชัดเจนขึ้นว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องอย่างแน่นอน ใจที่เคยหนักแน่น ว่าจะต้องอยู่ที่ห้องใหม่อย่างมีความสุขนั้น ตอนนี้กลับกลายเป็นความกลัว และความอึดอัดอยู่ทุกขณะ จิ๊บอดหลับอดนอนเป็นเวลาหลายต่อหลายคืน จนหน้าตาทรุดโทรม ใต้ตาคล้ำดำจนเห็นได้ชัด จากคนที่ดูสวยสดใส กลับกลายเป็นตอนนี้ คล้ายมนุษย์ป้าเข้าไปเต็มที จิ๊บจึงตัดสินใจไปที่วัดเพื่อทำบุญ และคิดหาวิธีแก้ เพราะจะหาที่อยู่ใหม่ตอนนี้ ก็คงจะยาก เพราะว่าเงินก็เสียไปแล้ว แถมจะขาย ก็คงยังไม่มีคนซื้อในทันที เธอไม่มีเงินพอที่จะย้ายไปเช่า หรือซื้อหาที่อยู่ใหม่แล้ว จึงต้องหาทางอยู่ต่อ จิ๊บทำบุญถวายสังฆทาน และบอกกล่าวหลวงพ่อกับสิ่งที่เจอมา หลวงพ่อจึงให้พระมาหนึ่งองค์ แนะนำให้จิ๊บพกติดตัวไว้ เพื่อคอยปกปักรักษา คุ้มครองตัวจิ๊บ และท่านยังบอกอีกว่า ที่พักอาศัยของโยม มีวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไม่ได้มาร้าย แต่เธอตายอยู่ที่นั่น พร้อมกับลูกของเธอ เธออยากให้ใครสักคนหนึ่ง ช่วยเธอ และโยม ก็เป็นคนเดียวที่สัมผัสได้ เธอน่าสงสาร เธอท้องแก่มาก แล้วจับได้ว่าสามีมีชู้ จึงเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท จนกระทั่งสามีของเธอ ทุบที่ท้องของเธอจนเธอแท้ง และปล่อยให้ตกเลือดตายอยู่ในห้องน้ำ หลังจากนั้นสามีของเธอ ก็นำร่างของเธอ ไปฝังไว้กับผนังห้องน้ำ เพราะกลัวความผิด จากนั้นจึงประกาศขายคอนโดในราคาถูกๆ หลายต่อหลายคน มาซื้อก็อยู่ได้ไม่นาน ก็ประกาศขายอีก เปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆ เธอคนนั้นแค่อยากโดนปลดปล่อย และเป็นอิสระ หลวงตาจึงตกลงว่า จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกให้ และให้จิ๊บนั้นแจ้งกับทางคอนโด เพื่อนำร่างของหญิงสาวออกมา ตอนแรกทางคอนโดก็ไม่ยินยอม คิดว่าจิ๊บโกหก เพราะผ่านเรื่องราวมานานแล้ว ไม่มีใครพบเจอเรื่องแบบนี้ หลวงพ่อจึงช่วยพูด และขอให้พิสูจน์ ทางคอนโดจึงตกลง เมื่อเจาะผนังนำกระเบื้องออก และทุบปูนที่ปิดอยู่นั้นออก ก็ต้องผงะกับกลิ่นเหม็น แต่ก็แปลกมาก ที่ศพนั้นไม่เน่าไม่เปื่อย เหมือนกับว่ารอคนมาเจอ และดำเนินคดีกับสามีของเธอ เธอจึงจะไปสู่สุคติได้ หลังจากนั้นหน่วยกู้ภัย ตำรวจ และทางคอนโด ก็นำศพไปทำพิธีทางศาสนา และดำเนินคดีกับสามีของเธอ ที่หนีไปอยู่กับเมียใหม่จนสำเร็จ หลังจากนั้น จิ๊บก็ยังอยู่ที่คอนโดนั้นต่อ และไม่พบเจอเธอคนนั้นอีกเลย แถมยังถูกหวยอยู่บ่อยๆด้วย คงจะเป็นเพราะผลบุญ ที่เธอช่วยเหลือหญิงสาวคนนั้นเป็นแน่